สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องนายหัวยาเหมือนเดิมนะคะวันนี้ป้าเอียดจะพามาทำบอน วิธีทำให้บอนกอใหญ่ปุ่มสวยตามไปดูกันเลยค่ะ นี่คืออัวบอนอีเหนานะคะขั้นตอนแรกก็คือเราจะเอาอัว อิเหนาที่เป็นขนาดประมาณนี้มาหนึ่งหัว แล้วก็มาปาดจอมออก ชึบชึบชึบ สีถ้วยจัง เนี่ยปาดอยู่ประมาณนี้ แล้วก็นี่นี่จะเป็น เขี้ยวของเขาคือจะมีเขี้ยวเต็มหมดเลยข้างๆอ้วนนี่ จะมีไร่เขี้ยวมาก เนี่ย ปาดแบบนี้เสร็จ ส่วนที่เป็น ชิ้นนี้เอาไปปลูกต่อได้เลยค่ะเดี๋ยวก็แตกขึ้นมาเหมือนกันเพราะเขาจะมีเขี้ยวมีน่ออยู่แล้ว สำหรับชิ้นนี้ที่ป้าเอียดปาดออกไปแล้วก็จะเอามาปลูกได้เลย เราก็เตรียมดินมา แล้วก็ เอาไปปลูก ใส่กระตั้ง แล้วก็ดินกลบไม่ต้องให้มิดอ้ว ไอ้ตรงช่วงนี้ อยู่แบบนี้ ปิดปิดไว้แค่นี้พอ เนี่ยปิดได้ประมาณนี้ ปิดได้เลยอยู่ประมาณนี้นะไม่ต้องปิดได้ มิดเลย เสร็จ แล้วหลังจากนั้นก็ประหยัดที่ประหยัดทำไว้วันก่อนก็เป็นห้วยเน่าเหมือนกัน ว่าเนี่ยจะออกมาประมาณนี้ ได้ช่วงอาทิตย์ จะมีหน่อมาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าหน่อเลย บอนอิเหนา หลังจากที่ปาด จอมออกแล้วก็ปลูกแบบนั้นคือจะได้หน่อมาเยอะมาก ถ้าใครต้องการที่จะทำให้บอนเป็นกอใหญ่ก็ทำแบบนี้ได้เลย ตามสูตรของป้าเอียดได้เลย ปาดจอมออกแล้วมาปลูก ก็จะมีหน่อขึ้นมาเต็มหมด อันนี้หลังจากที่ป้าเอียดได้ ปาดหน่อไปปลูกไว้ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยก็จะขึ้นมาประมาณนี้มีหน่อมีเขี้ยวออกมาเต็มหมดเลย นะคะ ว่านี่คืออิเหนา เนี่ยปลูกเลยหน้าตาจะออกมาแบบนี้ไม่ต้องปิดให้มิดเลย ปลูกปิดไว้ประมาณนี้ จะออกมาสวย ก็จะออกมาเป็นกอเลย แตกหน่อเร็ว เนี่ยจะเป็นออกมาเป็นอิเหนาตัวนี้มีลายจุดสีชมพูมากัน ลายใบสีเขียวตัวนี้ก็กำลังกัดสี ตรงหูก็จะมีสีชมพูสะดือของก็ก็จะเป็นสีชมพู ลายเส้นสีเขียวแต่ตอนนี้ยังกัดสีหรือกัดสีจะมีสีชมพู ปนมาด้วย บางใบก็จะเป็นสีขาว แล้วแต่ ลายของเขา ว่าก็จะกัดสีออกมาเป็นแบบไหน ถ้าแบบนี้ที่ป้าเอียดปลูกคือ ปลูกตั้งหัวไม่ได้ตัดจอมจะออกมาแบบนี้ แต่ว่าไอ้ไอ้ตรงที่ตัดจอมจะออกมาแบบนี้จะมีหน่อเยอะมาก เนี่ยถ้าใครสนใจก็ลองทำกันดูได้เลยค่ะก็จะออกมาโกสวยกอใหญ่ นี่วันนี้ก็ป้าเอียดก็พามาชมวิธี ปาดจอมจะทำให้ บอนกอใหญ่ออกมาสวยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ป้าเอียดและพี่นายหัวยาได้ทำคลิปตัวต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะค่ะบาย